สหกรณ์แปลว่าการทำงานร่วมกัน การทำงานร่วมกันนั้นลึกซึ้งมาก เพราะจะต้องร่วมมือกันในทุกด้าน ทั้งในด้านงานการที่ทำด้วยร่างกาย ทั้งในด้านงานการที่ทำด้วยสมอง และด้านงานการที่ทำด้วยใจ ทุกอย่างนี้ขาดไม่ได้ต้องพร้อม
สหกรณ์การเกษตรแห่งสยาม
งานเช่นสหกรณ์นี้เวลาเป็นเป็นช้า แต่เวลาตายตายเร็วที่สุด เมื่อตายแล้วศพจะเป็นศพช้างไม่ใช่ศพหนู
เกษตรกรให้ก้าวไกล คุณธรรม
สหกรณ์เป็นองค์กรที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ และต้องเป็นที่พึ่งพาของมวลสมาชิกให้อยู่ดีมีสุข สมาชิกมั่งคั่ง สหกรณ์มั่นคง สร้างสหกรณ์ให้เข้มแข็งด้วยบุคลากรของทุกฝ่ายรวมกัน เพื่อความอยู่ดีมีสุขของสมาชิกอย่างยั่งยืน
รับใช้ปวงประชาพัฒนาเศรษฐกิจ
สหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด เริ่มจากการรวมตัวกันของสหกรณ์ หาทุนในท้องที่ในแต่ละตำบล รวม สี่สิบสอง สหกรณ์ และสหกรณ์ขายข้าวหนองงูจำกัด ได้ควบกันเป็นสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด จดทะเบียนสหกรณ์เลขที่ กไก่สเสือจุดกไก่แปดสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีสมาชิกแรกตั้ง ห้าร้อยสามสิบหก คน มีทุนดำเนินงานเพียง หนึ่งล้านเก้าแสน บาท
ไปในทางความพอเพียง พร้อมอยู่เคียงพร้อมรักในศักดิ์ศรี
ปัจจุบันสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด ได้ดำเนินธุรกิจให้บริการแก่สมาชิกด้วยความก้าวหน้า จนในปัจจุบันสหกรณ์มีสมาชิกทั้งหมด เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน อยู่ใน ห้าสิบเจ็ด กลุ่ม กระจายอยู่ใน สิบหก ตำบลของอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ทรัพย์สินปัจจุบันของสหกรณ์มีมูลค่าทั้งสิ้นจำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ประกอบด้วยที่ดิน ยี่สิบแปด แปลง จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ไร่ อาคารสำนักงาน อาคารอเนกประสงค์ โกดังวัสดุการเกษตร ลานตาก ปั๊มน้ำมัน โรงสีข้าว ไซโลเก็บข้าวเปลือก และเครื่องอบลดความชื้น
แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองสง่างามสกก ร่วมนำสังคมไทย
ส่งผลให้ผลการดำเนินงานของสหกรณ์ในปีบัญชีที่ผ่านมา สหกรณ์มีทุนการดำเนินงานมาก แปดร้อย ล้านบาท ทุนอื่นๆและเงินรับฝากถึง หนึ่งพัน ล้านบาท
รู้รักสมัครสมานสามัคคีเพื่อได้
จากภารกิจหลักในการส่งเสริมและพัฒนาในทุกๆด้านของสหกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นด้านบุคลากร การจัดสวัสดิการ การบริหารเงินทุนให้มีประสิทธิภาพ และการพัฒนาระบบข้อมูลข่าวสาร งานสหกรณ์ ให้แก่สมาชิกอย่างทั่วถึง ก็เป็นหัวใจสำคัญ ในการส่งเสริมและพัฒนางานสหกรณ์เป็นอย่างยิ่ง
เกษตรกรของไทย ร่วมใจพร้อมเพรียงมุ่งมั่น
สหกรณ์มีการให้บริการธุรกิจของสหกรณ์ในทุกๆด้าน ทั้งการบริการด้านเงินฝาก การบริการด้านสินเชื่อ การบริการจัดหาสินค้ามาจำหน่าย การบริการด้านลานตาก เพื่อรวบรวมผลผลิตทางการเกษตร และการบริการด้านโรงสีข้าว
เกื้อกูลให้ทุนเมื่อเจอเพศภัย
การบริการด้านลานตากและการบริการด้านโรงสีข้าวของสหกรณ์ ถือได้ว่าเป็นธุรกิจหลักที่มุ่งเน้นให้บริการแก่สมาชิก และต้องให้ความสำคัญในการรองรับการให้บริการ เพื่อความสะดวกของในการรองรับผลผลิตของสมาชิกเกษตรกร โดยเฉพาะข้าว ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของสมาชิก
ยึดถือประชาธิปไตย ด้วยใจเสรี
และเพื่ออำนวยความสะดวกในการรองรับผลผลิตของการเกษตรของสมาชิก และให้เพียงพอต่ออัตราการผลิตของโรงสีที่มีปริมาณการผลิต สองร้อย ตันต่อวัน และเครื่องอบลดความชื้นข้าวขนาด สี่ร้อย ตันต่อวัน ซึ่งผลผลิตของสมาชิกที่มีปริมาณมากขึ้นในแต่ละปี ทั้งต้องรองรับความหลากหลายของผลผลิตทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ถั่วเขียว และรวมถึงการใส่ใจมลภาวะฝุ่นละออง ที่จะมีผลกระทบต่อชุมชนบริเวณใกล้เคียง
หากเปรียบกับหยดน้ำ
สหกรณ์จึงดำเนินการโครงการพัฒนาลานตากและโรงสีข้าวสหกรณ์ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ โดยให้มีการจัดสร้างโรงคลุมข้าว เพื่อรองรับการเก็บรักษาข้าวเปลือกของสมาชิก และลดฝุ่นละอองรักษาสภาพแวดล้อม และรับผิดชอบต่อชุมชน ซึ่งโรงคลุมข้าวเปลือกดังกล่าว สหกรณ์ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ เป็นเงินอุดหนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์จำนวน หก ล้านบาท
ขอสดุดีสหกรณ์การเกษตร ทั่ว
สหกรณ์คือการรวมตัวที่มีอุดมการณ์เดียวกันเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาในการประกอบอาชีพและความเป็นอยู่โดยมีเป้าหมายเพื่อยกฐานะทางเศรษฐกิจของสมาชิกและชุมชน เสริมสร้างความเชื่ออย่างมุ่งมั่นและตั้งใจจริงเพื่อไปสู่เป้าหมายสูงสุดตามแนวคิดที่เชื่อร่วมกันว่าวิธีการสหกรณ์จะนำไปสู่การกินดีอยู่ดีโดยการช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
สมาชิกเกษตรกรไทย มีมากมาย
คุณค่าของสหกรณ์ตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งคุณค่าการช่วยตนเองความรับผิดชอบต่อตนเองประชาธิปไตยความเสมอภาคความเที่ยงธรรมและความเป็นเอกภาพ สมาชิกสหกรณ์เชื่อมั่นในคุณค่าทางจริยธรรมแห่งความสุจริตเปิดเผยรับผิดชอบต่อสังคมและความเอื้ออาทรต่อผู้อื่นเพื่อนำพาให้สมาชิกมั่งคั่งและสหกรณ์มั่นคงมีความกินดีอยู่ดีมีสุขของมวลสมาชิกอย่างยั่งยืน